หนาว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 หน้าชาหน้าชาปากชาไอ้นั่นก็ชาไอ้นั่นคือ
ไอ้นั่นคือ
ไอ้นั่นเขาทำไปแล้ว
ว้าว
ไปริมถนนกันค่ะทุกคน
ไปตอนแหลกกัน
สังเคราะห์แสงก่อน
ไม่แต่แดดไม่ได้ช่วยเลยนะรู้ป่ะแดดไม่ได้อุ่นเลย
เฮ้ยเนี่ยตรงนี้ฮงแดนะเนี่ยสังเคราะห์แสงก่อนโบ
ไม่แต่แดดมันไม่ได้อุ่นไง
ในที่สุดเราก็มากินร้านนี้นะทุกคน
เอา คุณน่ากินมากอ่ะพี่ของพี่อร่อยทริปเลยอ่ะชิมหน่อยชิมหน่อย
อุ้ยมันหอมข้าวโพดอ่ะ
ไปสั่งใหม่
Take a real close look now. Baby, I'm versatile. Watch me when.
อันยองฮาเซโย
안녕하세요 보입니다
บิมิตา
ฮันนิวิต้า
วันนี้เราอยู่ที่โคเรีย
ว้า
ก็คือวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เช้ามากอันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วของเกาหลี 4 3 จะ3หรือ
ใส่
ใส่
4 3หรือ4ถึงเกาหลีซึ่งวันนี้เราก็เลยจะเอาคลิปเช้านี้
สี่ค่ะ
in Korea มาฝากเพื่อนๆเราไม่เคยทำคลิปต่างประเทศเลยเนาะเราทำแต่พัทยาหัวหินนะโบเนาะคือย่านที่เราอยู่อ่ะคือย่านฮงแดทุกคนมันก็จะมีของขายเต็มไปหมดเลยแล้วเดี๋ยววันนี้เราก็เลยคิดว่าจะไปซื้อของกินมาถ่ายเช้านี้ให้เพื่อนๆดูแล้วอัปเดตด้วยว่าทริปที่เรามากับครอบครัวในวันโอ้ทริปที่เรามากับครอบครัวในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างถ้าทุกคนกำลังสงสัยว่าคุณธนินจะทำอะไรนี่คือ
ใช่ คุณนินกำลังหวีผมให้แจ้อยู่ค่ะมันคือ
ผม
moment ที่ดีที่เพื่อนๆควรจะ save เก็บไว้
ไม่ใช่ธนินซาลอนก็คือเราไม่ได้อยากเข้าร้านซาลอนสระไดร์คือการที่เราทำสีผมอะแล้วถ้าสระไดร์ไม่แห้งนะทุกคนมันจะแบบเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อย
เฮ้ยเจ้แม่หิวข้าวไปเร็ว
ได้เลยค่ะคุณแม่
มึงไปแต่งตัวก่อนดี
นี่ไงชุดนี้แม่ bye bye หน่อย
วันนี้แม่ไม่ได้ทำนะคะเพราะว่าถ้าทำก็เกรงใจอาจุมมา
ใช่เป็นไงบ้างวันนี้เราได้ไปถ่ายเช้านี้ที่เกาหลีเลยนะ
ก็รู้สึกเปลี่ยนบรรยากาศดีมาก ลองดู
ไม่ค่อย happy เท่าไหร่
พี่เกชอบอยู่บ้าน
มันหนาวอ่ะ
ก็คือ
ไม่ที่นี่หนาวทรมานนะทุกคนอย่ามานะ
ช่วงนี้อากาศติดลบมากอะติดลบแบบเมื่อคืนอะหูชาหูวิ้งเลยหูแบบวิ้งอะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาซื้อของกันเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูด้วยไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปด้วย
เดี๋ยวมาที่นี่ใช่ปะจะได้ไม่เอากระเป๋าไปบุย
พร้อมรับแรงกระแทกยัง
มันจะเย็นยังไง
1 2 3
จริงอ่ะ ดู
แม่งเอ้ย
เฮ้ยไม่มีลมอ่ะ
หนาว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 หน้าชาหน้าชาปากชาไอ้นั่นก็ชาไอ้นั่นคือ
ไอ้นั่นคือ
ไอ้นั่นเขาทำไปแล้ว
นี่อันนี้คือวิวบ้านของเราทุกคนอยู่แถวๆประมาณฮงแด
เฮ้ยจะไปทางไหนเนี่ย วันนี้วันหยุดคนเกาหลีปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่คนเกาหลีจะไม่ออกตอนเช้าจะออกตอนบ่าย
ใช่เพราะอะไร
ไม่รู้เขายังไม่ตื่น
เขาจะเดินไปเดินมา เดินไปเดินมาเขาอยู่ตรงเนี้ย
ให้แม่เลือกดีกว่าให้แม่เลือกไปซ้ายหรือไปขวา
ไม่ไหวแล้ววะ
ทางไหนของกินเยอะไปทางนั้นแหละ
ทางขวาโอเค
ชุดนี้เริ่มไม่ไหวแล้ววะ
ออฟฟิศของโบในวันนี้ของแม่
วันนี้ก็คือกลัวคนหาไม่เจอค่ะมันจะมีถุงอ่ะถุงร้อนไปซื้อถุงร้อนกัน
ได้อ่ะถ่ายใจด้วย
นี่คือออฟฟิศของนางบิวนะคะจะเป็นอย่างนี้ นางเสือลาว อันนี้คือออฟฟิศของแม่ก็จะเป็นสีดำ อันนี้คือโบ
เป็นหมีเลยอ่ะเจ๊เหมือนหมีไหม
ใช่เหมือนหมีควาย <laughs> เอาเหมือนจริงหมีควายก็หน้าตาอย่างเงี้ยแหละ
มึงไม่โดน มึงไม่โดนมึงไม่รู้สำนึก นี่
แน่ใจ
คุณแม่ถ่ายรูป
100%
ม้าเหมือนอันนี้เลยอ่ะห่อเลยอ่ะม้า
ห่อไปเลยไม่ไหว
ห่อทั้งตัวเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ไหวว่ะวันเนี้ย
รองเท้าใส่สบายปะ
อุ้ยสวยอะสบาย
รอง
มึงพี่นี่นอนทำอะไรวะ
มาก
เท้าซื้อที่นี่นะเนี่ยใส่สบายไหม
สบายสบายสบาย
สบายมากตอนนี้พูดเป็นไอแล้ว
เฮ้ยมึง
นิดนึงนะ
ทุกคนเห็นไหมอากาศวันนี้ประมาณ-1 นะคะทุกคน
โบเร็วๆ
<laughs> ใครจะมาเดือนธันวาก็คิดให้ดีๆแล้วกันนะคะคิดดูให้ดีคิดดูอีกทีแต่ว่าข้อดีของการมาอยู่ที่นี่นะทุกคนคือรูขุมขนเราปิดหมดเลยอะเฮ้ย
อย่าไกลมาก เต็มตัวแต่อย่าไกลมาก
บอนดี้กินบอนดี้เจลลี่ก่อนนะรู้ว่าที่เนี่ยมากินบอนดี้นะรู้ป่ะอากาศเย็นมากไม่ต้องแช่เย็นเลยอะสดชื่นกินวิตามินซีนะคะทุกคนบอนดี้เจลลี่วิตซีนะเจลลี่ผิวๆก็กินมันเย็นมากเมื่อวานไปปั่นเป็ดมากินแล้วฟินมาก
เฮ้ยนี่โบจะกินอันนี้เนะวิซีก็อร่อยนะแต่ว่าโบขอกินอันนี้ได้ไหม
เจลลี่ที่เหรอ
ใช่เจลลี่อิ่มทิพย์เพราะว่าอันนี้อร่อยสุดอะ
นี่ทุกคนแค่ฉีกงี้เลยนะฉีกแล้วก็กินอ่ะปกติจะเห็นเรากินตอนที่แบบว่ากินข้าวอยู่ที่บ้านใช่ไหมนี่เรามากินที่เกาหลีนี่
โอ้
อุ้ยเย็น
บอนดี้เจลลี่ in Korea
ควันที่ออกมาคืออะไรมันไม่ได้ร้อนเนี่ย
มันเป็นไอร้อนข้างในอร่อยมากอ่ะกินกับอากาศเย็นๆเป็นไงบ้างบอนดี้เจลลี่
หนาว
ลืมถุงมืออ่ะ
มา
ไม่ไหวแล้วว่ะ
เป็นอ่ะ มากินบอนนี่ยังตอนเช้า
กินแล้ว หัวเข่ากินแล้ว
ทุกคนหน้าแบบ
โอ้ย
หน้าชาหนาวจนนะ
เหมือนโดนตบอ่ะ
ใช่หนาวจนแบบถ้าตบตอนนี้ไม่มีความรู้สึกเลยนะไม่ต้องมีใครมาตบนะเป็นคำเปรียบเปย
สามารถผ่าตัดแล้วไม่ต้องฉีดยาชา
แม่ก็เวอร์ แต่เอาจริงนะสามารถฉีดโบท็อกได้โดยไม่ต้อง
ใช่
ประคบเย็นอะ
มันเหมือนกับเราอยู่ในช่องฟรีตลอดเวลาทุกคน
หนาวมากทุกคนคือโห
เฮ้ยโบเรามีวันนี้ได้ไงวะ
ต้องใส่ถุงมือแล้วเว้ย
มึงเรามาถ่ายเช้านี้ก็นี่เกาหลีเลยนะเว้ย
มึงย้อนกลับไปคลิปแรกเลยต้องใส่ถุงมือแล้วทุกคนไม่งั้นไม่ได้อะ
วางไว้ดันลืม
มึงร้านเนี้ยดัง ว้า
ไปริมถนนกันค่ะทุกคน
ไปตอแหลกกัน
สั่งคอแสงก่อน
ไม่แต่แดดไม่ได้ช่วยเลยนะรู้ป่ะแดดไม่ได้อุ่นเลย
เฮ้ยเนี่ยตรงนี้ฮงแดนะเนี่ยสั่งข้าวแสงก่อนโบ
ไม่แต่แดดมันไม่ได้อุ่นไง
งั้นเดี๋ยวเราเลือกร้านได้แล้วเดี๋ยวเราบอกว่ากินร้านไหนนะในที่สุดเราก็มากินร้านนี้นะทุกคนน่ากินแล้วเนาะมีข้าวด้วยเนี่ยแม่เนาะ
เอา ใช่เอา
เนี่ยข้าวหมูข้าวอะไรเนี่ยมาเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไม่งั้น
เสียงดังได้เต็มที่
It's okay นะ ทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
อ๋อนี่เมนู
เอาอย่างละหนึ่ง
นี่คืออาหารเช้าแล้วตอนนี้ประมาณ10 โมงเนาะน่ากินไหม
ราเมง
มีราเมง
ที่เป็นราเมงหอยก็น่าจะกินได้
มีข้าวด้วยนี่ไง
สุกี้ยากิ
สุกี้ยากิไหม with rice ไหม
มันเหมือนไทยไหมล่ะไหนอะ
นี่ข้าวหน้าหมูสามชั้นแม่
มันจะเป็นสุกี้ยากิญี่ปุ่นอะ
เออ ข้าวหน้าหมูสามชั้นโอเค
ข้าวหน้าหมูสามชั้น กับกิมจิ
โอเค อันนี้เป็นซุปกิมจิชีสนะทุกคนน่ากินมากซุปกิมจิเต้าหู้อ่อนชีส
ไม่เคยกินนะ นี่อันนี้น่ากินมากอันนี้
และอันนี้เป็นเครื่องเคียงนะทุกคนที่เกาหลีเขาก็จะแบบโดดเด่นเรื่องเครื่องเคียงเยอะมาก
นี่เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวโบจะชิมให้ดูนะคะ
แบบหยุดหยุดโบหยุด อร่อยปะกูไม่กิน
คนเกาหลีทำอะไรก็อร่อย
อ้าวเหรอ
คืออะไรไม่รู้อะ
กินบ้างกินบ้าง
ฟองเหมือนฟองเต้าหู้ราดมายองเนสอะ
เออ
ใช่ไหมมาเหมือนปะเหมือนฟองเต้าหู้ราดมายองเนสเนาะ
เอาเลยปะตักให้
เอาเลยค่ะ
ไม่จะไม่มีช้อนเลย
ส่วนใหญ่เกาหลีก็คือช้อนส้อมอยู่ในเก๊ะตรงนี้ใช่ไหม
เพราะว่าต้องดูแลตัวเองไง
แต่สิ่งที่แบบไม่ค่อยถนัดเลยคืออะไรวะ
ก็ตักให้อ่ะเจ๊ทำไมถึงมองกันในแง่ลบวะ
จะมองแบบซาบซึ้งป่าวะ
โอ้โหอันนี้รู้สึกแย่ไปแล้วอะ
สิ่งที่ไม่ถนัดที่สุดคือตะเกียบเกาหลี
แต่โบชอบนะโบชอบอย่างนี้นะ
มันแบนอะมันไม่กลมอะมันแบนแล้วแบบมันหาองศาไม่ได้อะ
ชอบนะอันนี้ชอบนะ
อุ้ยมันยืดยืดเลยโบตักให้เพื่อนๆดูหน่อยยืดยืดหน่อย
มันต้องเอาน้ำอะมาทำอย่างนี้เว้ยเพื่อให้ชีสละลาย พี่นินราเมงอะไรของพี่นินนะ
ราเมงเป็นซอสงาดำ
ซอสงาดำ
เอ๊ะอันนี้ขอลองเอาเก๊กขึ้นมาสิอู้อุ๊ยอุ๊ยน่ากินมากอ่ะอุ๊ยน่ากินมากอ่ะ
เป็นซอสแบบแล้วตอนแรกมันจะไปสั่งอะไร healthy healthy
อุ๊ยน่ากินมากอ่ะ
ก็อะไรน่ากินน่ากิน
โบใจเย็นๆโบไม่ชิม
อาจจะลองชิมดู
ตี
อ้าว
เอาชามอีกใบ
หิว
มันหิวอ่ะ
บิวชามอีกใบ
พี่ของพี่อร่อยทิพย์เลยอ่ะ
จริงเหรอไหนขอชิมหน่อย
มึงของพี่อร่อยมาก
ชิมหน่อยชิมหน่อย
อุ้ยมันหอมข้าวโพดอ่ะ
ไปสั่งใหม่
มันเหมือนซุปข้าวโพดใส่เส้นอ่ะ
อร่อยมาก
โอ้
พันนี้สั่งใหม่ได้ปะ
อืมได้สั่งเพิ่มได้สั่งเพิ่มได้
ล้อเล่น
เราเล่นเราเล่น
เราชิมซุปกิมจิกันก่อนดีกว่าค่ะคุณโบ
ไม่จะบอกว่าร้านในย่านเนี้ยถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้นะเพราะว่าค่าเช่าแพง
เท่าไหร่เดือนเท่าไหร่
เคยไปถามแล้วจะเปิดกล้วยหอมอบชีสเขาบอกว่าค่าเช่าเดือนละล้านล้อเล่น
ล้านวอนเนาะ อือหือรสชาติมันไม่เหมือนกินที่อื่นอะรสชาติคนไทยชอบอะแบบ
เอ้ยจริงนะแต่โบจะ
เชื่อไหม
อร่อยปะ
บอกว่า
เชื่อไหมตั้งแต่มาที่นี่นะมากินแต่เต้าหู้
ไม่แต่อาหารเกาหลีอ่ะคนไทยเข้าใจง่ายนะไม่แย่นะ
คือสุขภาพดีมากอะเต้าหู้อะ
ใช่สุขภาพดีมาก
ชอบ เมื่อวานก็เต้าหู้
จะให้มาชิมมัน
ยิ่งร้าน local อ่ะทุกคนยิ่งโคตรอร่อยเลย
อันนี้คือ
พี่นินกินด้วยกัน
ของม้าหมูยังไม่มา ใช่ไหม
ชีสบอลชีสบอล
แต่จะบอกอะไรให้ปะเวลาไปต่างประเทศนะต้องเชื่อคนนี้นะเขาเซนส์ดีมากเลยตอนแรกอะเราเดินออกไปข้างนอกแล้วเว้ยแล้วท่านบอกว่าให้เดินกลับมาอันนี้คือร้านแรกที่เราจะเดินอะจำได้ปะเซนส์เขาก็แบบ
แล้วถ้ามีพี่นินแจ้เหมือนแมงสาบไม่มีหนวดอ่ะ <laughs> อุ้ยอันนี้ล้อเล่นนะล้อกันเล่นล้อกันเล่น
เดี๋ยวเราหาช่องว่างแป๊บนึงเพราะว่ามันมีแฟนแล้วมันมีจุดอ่อนจุดอ่อนของมันคือแฟนใช่ป่ะแม่
อุ้ยซุปกิมจิอร่อยมากอ่ะ
อันนี้มันไม่ใช่เรียกว่าซุปกิมจิมันเป็นซุปเต้าหู้เขาไม่ค่อยมีกิมจิอะเต้าหู้เดือดเด่นกว่า
ไม่มีไม่มีไม่มีกิมจิอันนี้เป็นซุปเต้าหู้ชีสแล้วก็ไข่ปลา
ใช่ซุปเต้าหู้ชีสไข่ปลา
อันนี้เนื้อใช่ไหม
ของโบ
ของแม่เป็นหมูสามชั้น
มึงเชื่อป่ะว่าจะอยู่ไทยหรือจะอยู่เนี่ยวุ่นวายเหมือนเดิมเนาะ
แล้วมันเห็นคือรายการเช้านี้ไม่เคยออกไปข้างนอกเพราะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ไม่เวลาสั่งอาหารตอนหิวมันจะตีกัน
อันนี้คือครั้งแรกที่มึงอัดในร้านอาหารนะรายการเช้านี้
ไม่ครั้งแรกคือไอ้นี่บัดดี้อ่ะ
อ๋อ
ที่ตอนนั้นที่เราไปนั่งกินกัน
ดูดูร้านไข่เยิ้มๆ
อือหือ อร่อยมากแต่มันมีความเผ็ดนะ
แล้ว ใช่เผ็ดเลยแล้วก็ใส่ชีสนะแล้วกินเข้าไปอย่างเงี้ย
สิ่งที่ชอบอาหารเกาหลีคืออะไรปะในทุกๆจานอะถึงแม้ว่ามันจะมันอะแต่มันจะมีแบบมีความ healthy อยู่ในตัวเว้ยอาจจะชอบกินเครื่องเคียงเขามากเลยมันมีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสเราเล่น
นายขอดูหน่อย
อันนี้เปรี้ยวอ่ะแตงกวา
ขอพูดถึงรสชาติอันนี้ได้ปะมันเป็นรสชาติที่ตั้งแต่มาเกาหลียังไม่เคยกินรสชาตินี้เลยนะ
อร่อยอันนี้อร่อยจริง
มันถูกปากคนไทยมากตรงไหนวะมันเผ็ดด้วยเผ็ดนิดนึงแล้วมันนัวมันนัวแล้วมันหอมมันไข่อะแล้วเต้าหู้มันนิ่มมากมันเป็นเต้าหู้แบบนิ่ม
มึงอันนี้อร่อยจริง
ไม่ใช่เต้าหู้แข็งแล้วอีกอย่างหนึ่งนะมันหอมมันกับชีสอะมันได้ texture แบบหนึบๆของชีสอะ
รู้ป่ะถ้าอยากอร่อยทำไมเอาข้าวลงไปคลุกค่ะจริงคนเกาหลีชอบทำอย่างนี้เอาเลย
กูเป็นคนไทยอันนี้หน้าตาเหมือนเล้งอะ
เฮ้ย ไอ้ลูกๆนี้อย่าบอกนะว่าหม่าล่า
เธอกินเสร็จให้หมดก่อนแล้วค่อยกินไหม
ไม่ทันละ อ่ะทุกคนอันนี้คือเนื้อมันคือเส้นกับเนื้อ
ไม่เอาข้าวไหม
ข้าวมาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมาข้าวมา เดี๋ยวข้าวมา
คือโบมันไม่ไหวแล้วแหละเพราะว่ามันไม่ได้กินข้าวไง
อร่อยมาก
คือตอนแรกอะ
มึงอันนี้อร่อยมาก
ใช่ไอ้นี่ก็กินจริงจังชิบหายเลย
เชิญครับ
<laughs> มึงกินแบบรายการได้ปะ กินแบบมึงแบบมึงคือกินอย่างหิว
มึงนี่มัน 11:45 แล้ว
ไม่ใช่มึงกินแบบรอชาวบ้านด้วย
ไม่สน
เดี๋ยวผ่ามึงอรหันต์
ขอโทษ เฮ้ยร้านนี้น่าจะเป็นร้านดังเลยนะคนเข้ามากินตั้งแต่เช้าเลยอะมึงเรียกเฮียไม่ได้ละบอกเดี๋ยวซื้อกลับไปบ้าง
อุ้ย เอานะ
อุ้ยกรอบมากเลยอะเสียงแม่อะ
อืม หอม อร่อยอร่อยมาก
ของแม่คือข้าวอะไรจ๊ะ
ไม่เหมือนมีกิมจินะ
อืมมันมีอะไรเปรี้ยวๆเนี่ย
แม่ต้องเอาไข่คลุกด้วยไข่คลุก
กิมจิ
ไม่เอาไม่เป็นไข่มันดิบอ่ะ
แต่เป็นกิมจิแบบกิมจิขาวอ่ะ มันเปรี้ยวๆอ่ะ
มีกิมจิขาวด้วยเหรอ
นั่นน่ะคือกิมจิ
นี่อันนี้คือสไตล์ของโบทุกคน
อืมกิมจิขาว
แล้วเขาก็มีปาดวาซาบิตรงนี้ข้างๆ
ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
นี่ทุกคน
อร่อย
ดูทำแบบนี้อร่อยเอาเส้นนี้ลงไปใส่กับซุปกิมจิอันนี้เพราะว่ามันเผ็ดแล้วมันเป็นแบบสไตล์ไทยมาก
สองเมนูปนกันเรียบร้อย
โบคือแบบ นัวทุกอย่างอ่ะ
อร่อยมากมึงทำนี่
กูไม่ทำ
ทำไม
มึงอย่ายุ่งกับกูกูค่อยๆกินเดี๋ยวปวดท้อง ขอน้ำชาหน่อยอ้วนแต่ที่เกาหลีอะเขาน้ำฟรีทุกร้านเลยนะดีอะ
แต่ค่าอาหารแพงแล้วนะจานละเป็นพันเลยนะ
คือคุยกับเพื่อนคนเกาหลีเขาบอกว่าค่าครองชีพที่เนี่ยสูง
สูงจริงแต่คนเกาหลีเขาเที่ยวกันที่นี่เยอะจริงๆนะแบบ
เยอะ
เพราะว่าของเราอะลงมาปุ๊บมันก็เป็นย่านเที่ยวเลยอะแล้วลงมาคนเต็มเลย
ชอบ รู้ป่าวว่าเคยว่ามาเดินฮงแดบ่อยมากเลยเว้ยแต่ถ้าไม่ได้มาพักตรงเนี้ยจะไม่รู้จักย่านนี้เลยนะมันคือส่วนหนึ่งของฮงแดแต่ไม่รู้ว่ามีร้านอาหารเยอะมาก
แต่รู้แต่ไอซอยถนนใหญ่ๆที่เราเดินไปวันแรก
แต่อยากรู้ว่าอาคารที่เราพักอยู่อะมันมีคนที่มันเป็นเจ้าของจริงๆเลยปะแพงมากนะบ้านตรงเนี้ยเพราะว่าลงมาปุ๊บมันเป็นย่านเที่ยวเลยอะ ร้านอาหารดังๆอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย
ก็เจ้าของจริงๆก็คือเจ้าของที่เขาปล่อยให้เราเช่า
เออรวยมาก
วันละประมาณ
แสนกว่า
คือมาอยู่ที่เนี่ยดีนะเพราะว่าโรงแรมอะก็ราคาประมาณนี้แหละแต่อันเนี้ยเราไม่ได้เราได้ feel แบบอยู่ด้วยกันทุกคนไง
ไม่มันหารเยอะไง
อืม
ไม่หารเยอะแล้วมันอยู่ที่นี่ได้ไง
ไม่ถ้าใครมาหลายคนก็แนะนำจอง Airbnb
ใช่
ถ้าใครมาหลายคนก็คือแนะนำจอง Airbnb มาดีกว่าเนาะดีด้วยแล้วบ้าน location ก็ดีแต่ว่าเวลามากับธนินสองคนอะกับโบด้วยบางทีอะก็เช่าโรงแรมก็สะดวก
ใช่ อืม ดีกว่า
เพราะว่ามีพนักงานทำความสะอาดให้มีอะไรให้อย่างเงี้ยมากินอาหารไทยมาตลอดอะแล้วพอมากินอาหารเกาหลีทุกวันอะเป็นรู้สึกไง
อ๋อเออ
ชอบเป็นบางอย่างนะเพราะว่าม้าเป็นคนไทยไงแต่ว่าชอบในระดับหนึ่งแหละ อย่างซุปกิมจิเนี่ยอร่อยมาก
ไม่แย่ อืม
กินได้ใช่ไหม
ของเขาจะอร่อยไม่เหมือนเราอ่ะ ก็เป็นประเทศของเขาอะนะ
อืม
เราก็ต้องกินให้ได้อะ
สรุปอร่อยปะวะ
กูก็ไม่รู้อ่ะคือตอนแรกอะดีมาหมดเลยแต่พอตอนสุดท้ายว่าก็ต้องกินให้ได้นะกูเริ่มงงแล้วกูเริ่มไม่เข้าใจแล้ว
ไม่สำหรับโบนะโบรู้สึกว่าอาหารเกาหลีไม่ห่างจากไทยมากเว้ยคือสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนไทยแล้วเรามาอยู่เกาหลีอะโบไม่ได้นึกถึงอาหารไทยขนาดนั้น get ปะคือแบบกินได้เพราะว่าในไทยมันก็มีอาหารประมาณนี้แต่รสชาติอะตอนแรกโบคิดว่ามันจะจืดเว้ยรสชาติโคตรเหมือนคนไทยกินเลยอะจัดจ้านแบบอร่อย
แต่อยากรู้
จัดจ้านในย่านฝั่งธน
อร่อยเลย
แต่อยากรู้เนาะว่าเขาไปกินประเทศเราแล้วเขาจะชอบไหม
อร่อยอร่อย ชอบ
เนาะ
มารู้ป่าวว่าประเทศไทยคือดินแดนแห่งอาหารเลยนะ
เอาใช่รู้
เดินหกล้มยังเจอร้านก๋วยเตี๋ยว
ใช่มีทุกอย่างตั้งแต่หาบหาบยันคกยกอ่ะ
อะไรกันครับเนี่ย
แม่เขาจะพูดอะไร
แม่จะพูดอะไรครับ
คือหาแบบมันเยอะไง
แม่จะบอกว่าอาหารมันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
เยอะแล้วจนเลือกไม่ถูกอ่ะ
ใช่ใช่
มันนวลนวลอ่ะแล้วคือมันเป็นแบบร้านนี้มันเป็นฟิวชั่นแล้วมันแบบมันเหมือนเอาความที่เป็นเกาหลีมาผสมกับความฝรั่งเองอ่ะเหมือนอารมณ์แบบถ้าเกิดบ้านเราก็อาจจะเป็นแบบสปาเกตตี้เขียวหวานประมาณนั้นมั้งถ้าเป็นบ้านเราอ่ะอันนี้มันก็เป็นสปาเกตตี้ที่มันเป็นแบบเหมือนเป็นเครื่องมีกิมจิมีอะไรใส่เข้ามามันทำให้แบบ
อร่อย
มันเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งร้านแบบเนี้ยที่เมืองไทยไม่มีแน่นอน
เฮ้ยอร่อย อันนี้โคตรอร่อย
เออเช้านี้ก็เลยแบบมานั่งกินด้วยกันเนาะ
ก็เดี๋ยววันนี้เรากินข้าวเช้าเสร็จเดี๋ยวก็จะไปเดินเล่นนะ
เนี่ยอันนี้อร่อย
ไปเดินเล่นย่านต่างๆช้อปปิ้งต่างๆ
เอ้ยขอเดินเยอะๆได้ปะกินเยอะมากเลยอะมาเกาหลีอะ
ก็จริงๆจริงๆช่องเราอะหลายๆช่องก็มีคลิปเยอะมากๆนะโดยเฉพาะ EBB Memory อะ
เอ้ยอีบี
แม่งถ่ายทุกอย่างขอเมาส์ตอนก่อนมาไปดูคลิปได้นะ บิวเลื่อนตั๋วได้ปะบิวอย่างนั้นเนี่ยมึงเป็นพยานไหมเป็นพยานไหม บิวเฮียแล้วเฮียจะถ่ายคลิปยังไงอะ
ใช่ เออมันกังวลน่ะ
บิวก็พยายามบอกว่าเฮียมันมีร้านอาหารเยอะเดี๋ยวเฮียไปเปิดโลกกว้างนะเชื่อไหมคือตอนก่อนมาเราต้องบอกว่าเรา
เออ
plan กันถ้าเป็นคลิปนี้ของโบนะถ้าเป็นคลิปนี้จะได้ไม่ตีกันจะได้ไม่ซ้อนกันเวลาพูดมันจะได้เสียงไม่
เออ
เพลงซ้อนทุกอัน
IBB Memory
กลายเป็นโอ้โห
เป็นเสียงซ้อนของทุกคนเพราะว่าอะไรปะถามว่าอ้าวคลิปนี้ของโบไม่ใช่หรอไม่เฮียอัด vlog นี่คือ vlog มันคือ part หนึ่ง <laughs> ไปกินปูดองอ่ะมันก็ถ่ายพอถ้ามันไม่ถ่าย YouTube มันจะถ่ายอะไรปะ TikTok บอกว่าเอ้าคือเฮียมันเป็นคนที่อยากพักผ่อนที่สุดเลยเว้ย
เออ
มันพูดว่าทริปนี้มันจะมาพักผ่อน
นอนตีสี่ทุกวัน
มันเป็นคนที่ทำงานเยอะที่สุด
นอนตีสี่ทุกวันเมื่อคืนก็นอนตีสี่
งานเยอะ
เออมันนั่งทำอะไร
นี่คือผู้ที่อยู่กับเขาตอนตีสี่
งานเยอะ
คือเฮียตอนที่วันนั้นอะอยู่ดึกๆถึงตีสี่ตีสามตีสี่กับเฮีย
อ่ะ
ก็ถามเฮียเฮียนอนอย่างนี้ทุกวันเลยป่ะเฮียบอกเออเฮียนอนตีสี่ทุกวันเลยถามเฮียทำอะไรเฮียบอกว่าพอเฮียกล่อมลูกนอนถูกไหมประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนกล่อมลูกนอนเสร็จปุ๊บก็จะหน้าสลึมสลืออย่างเงี้ย เอาอย่างเงี้ยแล้วก็เฮียทำอะไรเนี่ยเฮียตัดคลิปเฮียนั่งตัดคลิปสั้นแล้วเขาก็นั่งตัดไล่แบบที่เขาถ่ายไปทั้งหมดอะแล้วก็
วน
voice over แล้วก็ถ่ายไปแล้วก็ตัด
แล้วก็ด่าไว้โอเวอร์ว่า
แล้วก็เออแล้วเวลาหลุดหลุดอะไรงั้นอะเวลาแบบมันเด้งออกเงี้ยก็จะด่าแล้วก็เขาก็นั่งตัดคลิปสั้นของเขาเขาบอกว่าเพื่อที่ว่าวันรุ่งขึ้นอะตอนที่เขาไปเที่ยวกับครอบครัวเขาจะได้มีคลิปลงให้ทุกคนดูนี่คือความที่เขาแคร์ทุกคนนะ
แอปมันเด้งออก เขา แคร์เพื่อนๆมากเลย
ใช่
เออ
เพื่อนแต่ร้อนเงิน
ไม่มันอะลงวันละคลิป TikTok อะแต่กูอะถ่ายปุ๊บกูลงไปเลย <laughs> ลงไป 5 คลิปวันหนึ่งอะ
อืม ประมาณนั้นประมาณนั้นก็เลยแบบเออเนี่ยก็ตัดคลิปนั่งตัดคลิปถึงตี 3ตี 4อ่ะ
ภาพที่เห็นเมื่อวานใช่ป่ะพี่บุ๊กบอกว่าหมกหมกหน่อยหมกหมกไปว่ากล่อมหน่อยเจ๊ก็คิดว่ามันจะเข้าไปนอนแล้วมาคิดว่ามันจะเข้าไปนอนเว้ยมันเดินเข้าไปนอนเสร็จปุ๊บ
พอแล้ว
หายไปประมาณชั่วโมงนึงมันเดินออกมาทำไงปะคือหลับไปแล้วค่ะแล้วออกมาทำงานได้โคตรเก่งเลยอะใช่เฮียมันเป็นคนขี้เครียดมากอะใช่งานเสร็จคือนอนตายตาหลับอะ
เนี่ยบอกถ้าทำไม่เสร็จเนี่ย
แต่มันจัดระเบียบดีชีวิตมัน
แล้ววิวก็เลยบอกว่าเฮียใช้ชีวิตบ้างไหมเฮียทำแต่งานอะนี่มาพักผ่อนนี่ให้รางวัลตัวเองไหมบอกบิวไม่เข้าใจเฮียหรอกนั่นแหละทุกคนก็เป็นที่มาของว่าทุกคนก็ตั้งใจถ่ายคลิปเต็มที่มากคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวคงมีวันที่เราพักผ่อนกันบ้างอะ
มึงอร่อยแบบ
อินี่มึงคือแบบกินอย่างเดียวอะมึงเน้นกินอะไม่เน้นคุยอะจะบอกว่าทุกช่องก็คือตั้งใจถ่ายคลิปมากๆเพราะว่าการมาเที่ยวแล้วถ่ายคลิปด้วยอะแล้วมาหลายคนด้วยอะแล้วหลายช่องด้วยอะวุ่นวายมากๆเลยนะมันลำบากนิดนึงแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะสนุกสนานที่เอามาฝากกันละกัน
ลำบาก ใช่ใช่ใช่
คือจริงๆอะสำหรับบิวนะถ่ายคลิปอะบิวรู้สึกว่าบางทีเหนื่อยแต่อยากถ่ายเพราะอะไรปะเราจะหาโอกาสมาด้วยกันอย่างเงี้ยมันยากเว้ยเพราะฉะนั้นน่ะเดี๋ยวกูไม่ถ่ายกูไม่เที่ยวเลยกูถ่ายรัวๆเลยเล่นแล้วเล่น
มึงเอากล้องขึ้นมากูก็เอานะ
เราเล่นเราเล่นก็เอาเป็นว่าไปติดตามได้นะทุกคนคอนเทนต์เกาหลีทุกช่องแล้วก็จะบอกว่าเอาจริงๆเช้านี้ไม่คิดว่าจะมาเกาหลีเนาะคลิปหน้าเราไปนั่งตรงหิมะเราถ่ายกินข้าวกันไหมราเมงอะราเมงแข็ง
ก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้าย
<laughs> แล้วแข็งไปเลย
โคตรทรมานบอกไว้ก่อน
ใช่โอ้โหรู้ป่าวว่าอากาศอะมันเย็นจนไหนวะมือมันไม่มีความรู้สึกแล้วอะเย็นเหมือนเราอยู่ในช่องฟรีซอะเหมือนเราเป็นน้ำแข็งอะ
หนาวมาก
หนาวมาก
ยิ่งกว่าน้ำแข็ง
เมื่อวานรู้ป่ะหนาวจนเลยป่ะมือแข็งแล้วก็เท้าไม่รู้สึกแล้วเว้ยเลยต้องเดินขึ้นรถน้ำมูกไหลเลยอะ
มานั่งไม่ไหวแล้วอ่ะ ต้องขึ้นมารอในรถอ่ะ
ใช่ มาต้องเอาถุงร้อนในบนหัว
ใช่หนาวมากอะก็ข้างล่างแม่น้ำเป็นน้ำแข็งหมดเลยอะ
สุดอ่ะ
เออไง
เหมือนเรายืนอยู่โรงน้ำแข็งอะขนาดใหญ่อะโอเคทุกคนก็
มึงกูว่าร้านนี้ไม่ไหวแล้ววะ
อิ่มมากร้านนี้ก็ไม่กินได้ชื่อร้านอะไรคะธนิน OIJI
อยู่ย่านเมียงดง
OEG ฮงเด
ต้องขนาดนั้นเลย
เราพักที่ไหน
ฮงแด
โอเคก็ทริปนี้เอามาฝากทุกคนประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวเช้านี้
อร่อยวะ
ตอนต่อไปเราจะมากินอะไรกันอีกก็เดี๋ยวติดตาม
กินเยอะมากอะ
มึงคุยกับเพื่อนๆมั่งมึงกินอย่างเดียวเลย
ทุกคนโบหิวอะ
ทริปนี้เป็นยังไงบ้าง
สนุกอร่อย
อ๋อมึงมีไม้นี่หว่า
มาเกาหลีอะไดเอทไม่ได้เลยอะอาหารมันอร่อยไปหมดเลยอะ
รู้ป่ะ
ก็เลยคิดว่าช่างมันเดี๋ยวค่อยกลับไปวิ่งเพราะว่าเราไม่ได้มาบ่อยๆ
ใช่เอาตรงๆอะอยากมาอยู่ที่เนี่ยเดือนหนึ่งอยากถ่ายคลิปอยากเป็นแค่ทำ
แต่สำหรับโบนะโบชอบที่ไทยเพราะว่าเหมือนกับอันเนี้ยมันเหมาะกับมาเที่ยวเว้ยสำหรับโบนะเหมาะกับมาเที่ยวเพราะว่าแบบมันนู่นนี่นั่นจุกจิกไงแต่ว่าพอประเทศไทยอย่างเงี้ยมันเหมาะกับการอยู่มากกว่าตรงที่ว่ามันออกไปไหนก็เจอห้าง
YouTube อะ แต่ถามเพื่อน
ออกไปไหนก็เจอแบบของกินของใช้ของแบบออกไปไหนก็รู้ว่าจะไปไหนอะแต่คือถ้าอยู่ที่เนี่ยมันไกลอะมันไกลจากกันเยอะอะอย่างห้างเงี้ย
อืม นั่งรถไฟฟ้าไง
ไม่ใช่สมมติว่าถ้ามึงอยู่ที่พักที่มันเป็นที่พักจริงๆที่ไม่ใช่ที่มึงพักอย่างเงี้ยในย่านเที่ยวอะกว่าจะไปห้างได้มันก็ไกลเข้าใจปะก็นั่นแหละโบว่าเราชินกับวัฒนธรรมไทยไง
ที่ไทยอ่ะ ก็เลยมีรถยนต์เยอะไงประเทศที่รถยนต์เยอะมาก
เออ โบเน้นสะดวก
ออกจากบ้านปุ๊บขับรถไปได้เลย
อืมแต่ก็ชอบเดินนะ
แต่เอาพูดตรงๆนะเอาความเป็นจริงเลยนะอยู่ที่ไหนอะถ้ามีเงินอะก็สบายหมดอะ
ก็จริง
จริงอันนี้คือเรื่องจริงเลยทุกคนทุกคนเลยไม่ใช่เรา
ที่นี่ค่าครองชีพสูงไง คนบอกว่าไม่มีเงินอยู่แบบไม่มีเงินก็มีความสุขมันไม่จริงอะ
จริง
พอมีเงินอะ
มันเสกได้ทุกอย่างเว้ย
โบเคยคุยกับสุธีว่าอะไรปะถ้าเรารวยเราจะไม่ทะเลาะกันเว้ยจริงนะเว้ยสมมติถ้ามีครอบครัวอย่างเงี้ยแล้วเรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยถ้ารวยไม่ทะเลาะกันอะจริงๆมันทะเลาะกันน้อยอะ
เงินทุกอย่าง เงินเป็นจิตสำคัญของมนุษย์
จิตสำคัญคือเลย
จิตไงจิต
อ๋อเอ้ยอันนี้พูดจริง
จริงเพราะว่าทุกวันนี้เราใช้ชีวิตแบบกังวลเรื่องเงินเว้ยสมมติเรามาอย่างเงี้ย
คือตอนแรกถ้าเกิด
บิว
รายได้เราหายไปเราก็เครียดแหละ
ใช่
แล้วคนที่กังวลที่สุดคือใครรู้ป่ะ
เฮีย
พี่ชายเรา <laughs> กังวลสุดๆไอ้นี่
แต่มนุษย์มันไม่มีความพอหรอกมันไป่เรื่อยๆอะโบเคยเป็นปะแม่เคยเป็นปะตอนเด็กๆที่เรามีเงินหลักพันอะ
เออ ใช ไม่ว่าจะอยู่ไหนเราก็พูดเรื่องพวกนี้ได้เนาะอยู่บ้านเราก็พูดเรื่องชีวิตกัน
น้องแจ้ก่อน
ไม่เพราะว่าชีวิตเราอะมันเคยแบบติดลบมาก่อนไงจะบอกว่าตอนเด็กๆอะตอนที่มีเงินหลักพันบาทอะเงินเก็บนะ
อืม เออ
ก็คิดว่ามีเงิน100,000 บาทมีความสุขแหละแบบปูถ้ามี100,000นะ จะนู่นนี่นั่นสมมติพอมี100,000ปุ๊บ
ก็ยังต้องมีอีก
ถ้ามีล้านหนึ่งอะจะมีความสุขมากกว่านี้
เออ
ใช่
จะแบบหุยจะทำบ้านเพราะว่าอะไรหรือปะ
ขยับไปเรื่อยๆเว้ย
พอมาถึงจุดนี้เจ๊เข้าใจแล้วว่าความฝันแม่งมันเป็นลูกโป่งอะแม่งขยายขึ้นได้เรื่อยๆอะ
อืม
จริงนะ
มันขยายขึ้นขยายขึ้นขยายขึ้นอะ
ใช่อันนี้จริง
ต่อให้วันนี้เรามีเงิน100 ล้านพันล้านอะเราก็ไม่พอหรอก
ใช่
เพราะถ้าใจเราแม่งไม่พอเว้ยเข้าใจความหมายปะ
แต่ถ้าเกิดว่าใจเราพอแล้วเรา happy กับสิ่งที่เราเป็นอ่ะอันนี้ขอเทียบนะแจ้โบหรืออย่างพี่นินเองอะพี่นินแบบไม่ได้แบบมีความฝันอะไรที่มันแบบ
เมื่อคืนเพิ่งคุยกันเองรู้ปะ
ใหญ่โตอะไรเงี้ย
ชีวิตอะ
ตรงไหนวะ
คืออย่างพี่นินเองอะไม่ได้เป็นคนที่แบบมีความฝันใหญ่โตอะพี่นินแบบมีความฝันแค่ว่าเฮ้ยอยากใช้ชีวิตที่แบบเอ้ยชิลๆสบายๆไม่ต้องคิดอะไรตื่นมาชงกาแฟกินถ่ายงานนิดๆหน่อยๆอันเนี้ยมันก็สามารถมีอาชีพการงานรองรับที่พอจะทำแบบนั้นได้เราก็สบายใจที่จะทำแบบนั้นเราแบบไม่ได้แบบที่แบบจะแบบทะเยอทะยานแบบ
บางทีเจ๊อยากเอา ใช่
ให้มันแบบขึ้นไปแบบที่สุดอะไรเงี้ยคือเรา
อืม
อาจจะเป็นที่
เหมือนเรา happy คือเรา balance ของเราอะไรเงี้ย
นินโตมาแบบนี้ด้วยไง
ใช่
ไม่โตมากับความไม่ต้อง
อืม
แต่โบเป็นแบบพี่นี่นะโบขอแค่มีเงินแค่นิดนึงอะ
ทะเยอทะยาน
จริงเอาอันนี้กูพูดจริงนะตอนนี้ไม่มีเพราะว่าหน้าที่เพราะว่ามีบ้านมีรถที่ต้องผ่อนคือถ้าผ่อนเสร็จแล้วอะแล้วมีอีกนิดนึงอะคือจบเลยโบ
มีพนักงาน
ไม่แต่ต้อง
ไม่รีบแล้ว
แต่ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยมันเป็น เขาเรียกว่าความชอบส่วนบุคคล
ใช
ว่าแต่ละค่นน่ะจะตัดสินใจในชีวิตตัวเองแบบไหนมากกว่า
โบชอบ อยู่เฉยๆอะ
เข้าใจป่ะอย่างพี่นี่คือสายชิลอย่างแจ้คือสายขยันทำงานอย่างแบบอะไรอย่างเงี้ย
บางทีแจ้ก็อยากเอา แบบเขามาใช้บ้าง
มึงก็ควรจะ balance กันบ้างสองคนเนี้ย
balance เมื่อคืนคุยกันเรื่องอันนี้ก็คือจะบอกว่าบ้านแม่เนี่ยเขาเติบโตมาบ้านค่อนข้างที่แบบว่าไม่มีหนี้สิน
อืม
แบบก็คือแบบ
ก็มีทุกอย่างพร้อมพี่นินไม่จำเป็นต้องซื้อบ้านพี่นินไม่จำเป็นต้องซื้อรถ
มีกินมีใช้ เพราะฉะนั้นเขาโตมาแบบว่ามีรถกับมีบ้านแล้วอะแบบพ่อแม่มรดกตกทอดมาให้แบบว่าใช้รถพ่อสิใช้รถแม่สิอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเราอะคือไม่มีเลยเลยต้องสร้างเองความที่เราเติบโตมาขยันมันเลยต่างกันแต่พี่นี่นะตอนแรกคิดว่ามันเป็นที่การเติบโตเว้ยแต่เจ้รู้สึกว่า
ใช่ อืม ต้องหา
มันเป็นที่ความคิดก็เป็นหลักเว้ยหมายความว่าเจ๊เชื่อว่าต่อให้พี่เนี่ยเขาเป็นพนักงานบริษัทหมายความว่าเหมือนสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองอ่ะเขาก็จะมีความสุขในแบบนั้นของเขาอ่ะเขามีความสุขอะไรง่ายๆอ่ะแบบ
เออ
ว่าถ้าเขาไม่มีบ้านเขาก็เช่าคอนโดสิอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจความหมายปะแต่เราอ่ะเติบโตมาแบบนักสู้บางระจันอ่ะ
อืม อืมแต่โบ
เข้าใจปะ
รู้สึกตัวเองว่าโบไม่ได้สู้แบบขนาดนั้นอะโบรู้สึกว่าโบสู้
มึงสู้นะ
ไม่กูแค่สู้กูแค่รีบสู้
อ๋อว่ามึงเป็นน้องคนเล็กปะเกี่ยวปะ
ใช่รีบสู้ให้ถึงจุดหนึ่งเท่านั้นแต่ไม่ได้ต้องการที่จะแบบเกินขีดจำกัดตัวเอง get ปะ
มึงความฝันมึงสูงสุดคืออะไรวะ
กูอยากไปอยู่เฉยๆในธรรมชาติจริงๆอันเนี้ยอยากมากๆเลย
แต่รู้ป่ะว่า
อยากมากแต่ก็ต้องเก็บเงินได้ส่วนหนึ่งไงแล้วไปใช้ชีวิตเรียบง่ายไงเข้าใจใช่ปะ
สั่ง หรือหมานอนแล้วชอบบอกอิจฉาหมาว่ะอิจฉาเด็กว่ะ
อืม
ไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องรับรู้อะไร รู้ป่ะว่าแจ้คิดว่าอะไรวะสุดท้ายแล้วอะเราแม่งคือเหมือนใช้ชีวิตแบบ back to basic อะ แบบสุดท้ายอะเราทำงานหนักใช้ชีวิตหลายๆอย่างเพื่อกลับไปเหมือนวันแรกที่เราเกิดมา
ใช่
แบบนั้นเลยเว้ยถามว่าทำไมถึงคิดแบบนี้รู้ป่ะทำไมถึงต้องมาพูด topic นี้รู้ป่ะเพราะปี 2023อะ แค่เปิด Facebook มานะโอ้โหเขาสรุปเลยว่าปีนี้การแข่งขันสูงมากทุกแอปพลิเคชันหรือทุกอย่างอะเพราะว่าเราทำงานกับโซเชียลไง
มันหนักไปเรื่อยๆเว้ย
ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์อะมันการแข่งขันสูงมากมันคือการแข่งขันที่แบบ ที่สุดอะ ทั่วโลกอะฮะ
แต่โบรู้สึกว่าเอาจริงๆแล้วอะทุกคนจะมีจุดที่ตัวเองมีความสุขเว้ย
ใช่
สุดท้ายแล้วอะลองปิดโซเชียลแล้วใช้ชีวิตดิโคตร happy เลยอะ
ใช่ไม่ต้องรับรู้อะไรมาก
คือมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะเว้ยที่แบบว่าสมมติว่าใช่ที่แบบอะสมมติเราใช้ชีวิตอย่างเงี้ยแล้วเรามีความสุขอะแต่พอเราไปเห็นชีวิตของอีกคนนึงอะเฮ้ยแม่งเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยกู
เปรียบเทียบ อยากมีหรือกูต้องมีบ้านวะหรือกูต้องมีรถวะ
เออหรือกูต้องทำอะไรสักอย่างวะ
มันจะกลับมามองตัวเอง
เฮ้ยกู chill เกินไปหรือเปล่าวะแต่ความจริงไม่ใช่เว้ยลองอยู่ในยุค 90ดิ
มันไม่เหมือนกัน
ยุค90แม่งโคตรมีความสุขเลยอะ
กูเนี่ย1990แล้วแหละ
เออกูอยากเป็นยุค90นะแม่งโคตรมีความสุขเลยอะ
นั่งเล่นหินนั่งเล่นหมากเก็บ
ไม่ต้องมานั่งดูว่าแบบชีวิตคนอื่นเป็นไงรู้แต่ชีวิตตัวเอง
ตอนไปเรียนก็ ทำกิจกรรมเล่นกีฬาไม่มีโทรสมัยนั้นคือโนเกีย3310นะ
อืม สมัยนี้คืออะไรปะ
เล่นเกมงู
บ้านมันรวย อุ้ยรวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยอยากรวยแบบนี้บ้างจังอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วพอแบบบางทีคนนู้นใช้ของคนนี้ใช้ของคือมัน
ต้องบอกว่าสมัยเนี้ยคนสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยอะเยอะมากแล้วมันกลายเป็นว่าคนอายุเท่านั้นอะคนอายุ19หาเงินได้100
อืม
ล้านแล้วพอเราอายุ19อะก็จะคิดว่าแบบเฮ้ย19กูยังทำอะไรอยู่เลยวะกูยังนั่งดูซีรีส์อยู่เลยมันไม่เกี่ยวทุกคนชีวิตแต่ละคนอะความต้องการไม่เหมือนกันบางทีอะเจ๊เคยคิดนะแบบอยากมีเงินเท่านั้นเท่านี้แต่สุดท้ายอะพอมามองชีวิตจริงๆแล้วกูมีเงินเท่านั้นแล้วเอาไปทำอะไรวะ
อืม ซึ่งมันไม่ใช่
เพราะความฝันเรามันไม่ได้แบบโอ้โห
อืม
โบคิดดูนะสมมติบ้านเราเป็นคฤหาสน์อะมันไม่มีความสุขเท่าบ้านที่แม่งเล็กๆแล้วอบอุ่นนะนี่มันคือความชอบของเราไงแบบเราหรือรถอย่างเงี้ยเราจะไปขับรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์2ประตูมึงคิดดูแม่มึงจะขึ้นยังไง
ใช่ กูก็ไม่ได้ค่อย
เข้าใจปะ
<laughs> มันแล้วแต่คนแหละ
มันแล้วแต่คนมันแล้วแต่ชีวิตคนเพราะฉะนั้นน่ะหยุดเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วใช้ชีวิตในแบบของตัวเองให้มีความสุข
กูอยากเที่ยวไงรู้ปะกูอยากมีชีวิตแบบมีครอบครัวใช่ไหมแล้วทุกคนอะแม่งไม่มีหนี้สินแล้วทุกคนแม่งแบบไปเที่ยวกันทะเล อยู่บ้านพูลวิลล่าก็พอแล้วอะแบบสนุกสนานอะ
แต่บ้านพูลวิลล่าราคา100 ล้านนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ริมทะเลไง
ไม่ไปเช่าอะไรอย่างเงี้ยไปแค่ไปเที่ยวอย่างนั้นอะสนุกแต่ว่า
เอาไปเช่าอ๋อนึกว่าไปซื้อ ทำอะไรบ้าๆบอๆเล่น
ใช่อันเนี้ยกูอันเนี้ยกูไม่ได้ดัดจริตแต่ว่ากูเอาแค่นั้นจริงๆเว้ยแต่ว่ามันก็ต้องมีเงินที่ไปปลดหนี้ของตัวเองก่อนเพราะว่าสร้างหนี้ไว้ไง
มันคือความสุขของมึงอะ โบมินี่อีกเยอะไหมก็เยอะใช่ไหม
ก็เยอะไงเพราะว่ามีบ้านมีออฟฟิศมีพนักงานเนี่ย
ข่าวดีคือปีนี้บิวจะหมดหนี้แหละ
โคตรดี
รถคันเดียวเท่านั้นหมดแล้วแล้วบิวก็ไม่มีหนี้สินแล้วก็ใช้ชีวิตมีความสุขชีวิตที่ไม่มีหนี้มีความสุขสุดแล้ว
ใช่
จริง
แล้วก็ชีวิตที่เนี่ยขอแค่มีที่ฉีดตูดอะกูก็มีความสุขเอาจริงๆ
มี
กูรู้สึกว่าที่ฉีดตูดสำคัญที่สุดในชีวิต
พุ่งเลยฉีดอะปูด
ไม่รู้ป่ะแล้วพี่นิ้งก็เอื้อมมือไปหยดน้ำในก๊อกอะแล้วมาเช็ด
ไปฉีดน้ำ แต่โบเอา cleansing อะแจ้อะ
เหมือนเอา cleansing เขาไปใช้เว้ยไม่ความแตกตรงพี่บุ๊กพูดว่าอะไรปะโบไม่ล้างตูดหรอทำไมโบไม่เอาตูดไปหย่อนตรงสายฉีดน่ะ
เออแล้วกูอยากรู้ว่าอะไรวะพี่บุ๊กเอาตูดไปหย่อนยังไงมันเอาขึ้นไปยังไงมันสูง
ไม่ฝักบัว ไม่เขาดึงออกมา
ไม่ห้องน้ำเขามันเล็กห้องน้ำเรามันต้องเดิน
ไม่เขาคงหย่อนลงมาไง
ห้องน้ำมึงเห็นห้องน้ำพี่บุ๊กยัง
ไม่ได้
เด็ดลงมา
ใช่ของเขาเด็ดได้ไง
ใช่
ของเรามันทำไม่ได้เพราะมันอยู่
ของเราไม่ได้มันติด
มึงแล้วมึงเอา
ไกล
cleansing กูไปล้างกูไม่อีเหรอ
กูหยิบออกมากูไม่ได้เอาทั้งแผ่นหยิบออกมา
มันมาค่ะ
ไม่ต้องแม่ไม่ต้องจำลองนะ
ไม่ใช่มันบุ๊บเข้าไปในมือมันค่ะ
อ๋อทิชชู่มันบาง
ใช่
แล้วมันบุบเข้าไปแล้วเข้าซอกเล็บไหม
เข้า
จะอ้วกอะมา
โอเคเพราะฉะนั้นอะ
โบอย่าคิดว่าโบไม่เป็นนะโบก็เป็น
ไม่เป็น
ไทยแลนด์คือ Amazing มากเรื่องที่ฉีดจุด
เออโบเพิ่งรู้ว่าที่อื่นแม่งไม่มี
ใช่
อันนี้ไม่ได้นี่นะ
อเมริกา
ไม่
แล้วถ้าไปประเทศแบบประเทศ
ก็ไม่มีอเมริกาก็ไม่มี
เดี๋ยว
จีนที่ห้องน้ำไม่ดีหรือไปอินเดียอย่างเงี้ย
จะบอกอะไรให้วันแรกที่มาเข้าไปห้องน้ำที่เราเข้าที่บ้านอ่ะ มอง
เออ
ไม่แต่มันมีบางที่ที่เป็นปุ่มกดเหมือนญี่ปุ่นอะกดแล้วฉีดตูดจืด
มันก็ไม่ฟินเท่ามีที่ฉี่ตูด
ไม่แม่งต้องเล็งอีกว่าตรงไหม
ไม่ องศามันไม่ได้คืออันนั้นอะคือเราขยับมือเราไง
ใช่ ใช่
อันนี้คือเราต้องขยับตัวเรา <laughs> ให้มันโดน
เขาเลยบอกว่าฝรั่งมาเมืองไทยเขาชอบที่ฉีดตูดมากเลยนะ
อืม
บางคนเขาซื้อกลับบ้านเลยนะอ่ะโอเค
ไม่แต่อย่างต่างประเทศเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะอ่างล้างตูดโดยตรงอะ
โอเคทุกคนก็มื้อนี้ก็มากินข้าวเช้าแล้วก็พูดคุยกันเกี่ยวกับ
อันนี้เดี๋ยวกินข้าวเย็นแล้วจบแล้วนะวันเนี้ยพอละวันนี้กินข้าวเช้าพอละ
ชีวิต เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันต่อแล้วก็ติดตามคลิปต่างๆของช่องเราให้ดีนะคะทุกคนตอนนี้ไปก่อนแล้ว
บ๊ายบาย
บาย
ขอโทษจังหวะโคตรดีเลยแม่
แม่เหมือนเป็น sound effect อะ
เอาน้ำให้หน่อยดิ
ไปก่อนแล้ว
บ๊ายบาย
บาย